พาไปที่จังหวัดเลยค่ะ ที่นี่เขามีแหล่งท่องเที่ยวที่จะชวนไปล่องแพก็อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ชมอาจจะไปท่องเที่ยวได้ในช่วงปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศกันหน่อย ที่นั่นบรรยากาศดีมากจริง ๆนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะที่แพใหม่ไทยผานาง อยู่ในอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ช่วงนี้อากาศเย็นสบายค่ะ บรรยากาศรอบๆแอ่งน้ำก็จะมีวิวภูเขาเลย สวยสดงดงามมากนะคะ แล้วก็มีภูถ้ำช้าง ภายในมีถ้ำเอราวัณที่มีชื่อเสียง คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาเที่ยวในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าแพมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 10-15 ลำเท่านั้น นักท่องเที่ยวก็สามารถล่องแพกลางน้ำแบบรอกหมุนนะคะ มีทั้งเครื่องเล่น มีกิจกรรมทางน้ำต่างๆ อย่างสวนเป่าลมหรือว่าเรือเป็ดปั่นให้เด็กๆนั้นได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงยังมีอาหารรสชาติอร่อย ที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยว สามารถสั่งอาหารได้นะคะ แล้วก็พนักงานนั้นจะพายเรือคายักแล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ถึงแพเลยทีเดียวนี่เป็นจังหวะที่มาเสิร์ฟอาหารนะคะ ส่วนใครกลัวว่าเอ๊ะแบบนี้อันตรายหรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นแพใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้บริการนักท่องเที่ยวเพื่อความปลอดภัยด้วย ส่วนครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็ก
อา
ๆ ค่ะ แนะนำให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่บนแพตามลำพังนะคะ
ครับ โอ้โฮ ข้าวเหนียวก็เสิร์ฟมานะครับอาหารก็ตามมาแบบนี้นะครับ
บรรยากาศชิลๆค่ะ
เห็นแล้วก็หิวนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่เสิร์ฟอาหารเนี่ยเขาว่ายน้ำเป็นไงเขาเลยไม่ได้สวมเสื้อชูชีพแต่นักท่องเที่ยวต้องสวมใส่ทุกคนรวมถึงสว่
ค่ะ ใช
มใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ